คาร์ซีทที่ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 7 ปีหรือ 12 ปีเนี่ยใช้ได้นานอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ก็อาจจะจริงและไม่จริงนะคะ ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของน้องค่ะ อย่างเด็ก 7 ขวบบางคนเนี่ยก็ยังนั่งได้สบายอยู่เลย แต่ในขณะที่เด็กบางคนเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้ว เพราะว่าสรีระของเด็กในช่วงที่เขาเริ่มโตขึ้นนะคะ ช่วงไหล่เนี่ยเขาจะมีความกว้างขึ้นนะคะ แต่ในขณะที่คาร์ซีทที่ใช้ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยผนังด้านข้างอ่ะจะเป็นขนาดใหญ่ค่ะ เพราะว่าเขาต้องการเน้นปกป้องน้องในวัยแรกเกิด เลยทำให้เด็กในช่วงที่เขาเริ่มโตอ่ะนั่งแล้วอาจจะต้องห่อไหล่ได้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ คาร์ซีทในช่วงวัยแรกเกิดเนี่ยเขาจะมีฐานที่หนุนเสริมขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยให้น้องดูวิวรอบข้างรถได้สบายมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราเอาคาร์ซีทแบบนี้ค่ะ ไปให้น้องที่เริ่มโตแล้วนั่งนะคะ ความสูงของน้องบวกกับความสูงของฐานคาร์ซีทเนี่ยจะทำให้ศีรษะของน้องที่โตขึ้นนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อาจจะอันตรายมากขึ้นได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงน้องวัยแรกเกิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนอุ้มน้องขึ้นลงรถเองใช่ไหมคะ แต่สำหรับน้องที่เริ่มโตแล้ว หลาย ๆ บ้านจะเริ่มฝึกให้น้องขึ้นลงรถเองนะคะ การเลือกใช้ booster ที่มีฐานที่เตี้ยกว่าค่ะ ก็จะช่วยฝึกให้น้องขึ้นลงรถได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ และเรื่องของการติดตั้งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญค่ะ เพราะคาร์ซีทที่ใช้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 7 ปีหรือ 12 ปีเนี่ยมักจะมีพนักพิงที่สูงค่ะ เวลาติดตั้งสำหรับน้องในวัยแรกเกิดเนี่ยเราจะต้องติดตั้งหันหน้าไปท้ายรถ การที่พนักพิงที่สูงเกินไปนะคะ จะทำให้พนักพิงของน้องไปเบียดกับเบาะผู้โดยสารแถวหน้าค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นคนขับรถ เวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ แรงกระแทกของคนขับในแถวหน้าจะกระแทกไปที่เบาะรถยนต์ และอาจจะส่งผลแรงกระแทกไปที่เบาะคาร์ซีทของน้องได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ติดเรื่องของงบประมาณนะคะ การแบ่งช่วงของการใช้คาร์ซีทออกเป็น 2 ช่วง ตั้งแต่แรกเกิดถึง 4 ปี และช่วงที่ 2 เป็น booster จนถึงน้อง 12 ปีไปเลยแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดค่ะ